เฮ้ยข้างบนว่ะ
ข้างบน
อุ้ยโอติว
สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีพกบอมมีพกบอมมีพกบอม
เย้พี่ไม่น่าเลยว่ะ โอเคโอเคโอเค พี่ไม่น่าเลย
ได้ยังได้ยัง
ได้ ไม่ใช่ ใครบอก
ยิงบอมไม่โดน สวย
อ่ะเท่านี้มันเคยเห็นตาลูกซอง
มาแล้วมาแล้ว
ไล่คนเดียวแบบนี้หมายความว่าไงวะ มาช่วยเรา
คู่หู คู่หูคู่หู
อันนี้ไปคนละที่ก็ได้นะมั้งเนี่ยหรือที่เดียวที่เดียวกันดีกว่านะเองตายพี่จะได้ เอ้ยพี่ตาย เองจะได้ยิง
ลอยไปหนึ่งลอยไปหนึ่ง
ติวไอห้องคาเฟ่ห้องคาเฟ่ตัวนึง ไปเลยไปเลย สวยโอเคไอตัวนี้ตายห้องคาเฟ่ไม่รู้นะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โอเคโอเค เองเลื่อนน้อยเปล่าเดี๋ยวพี่ไล่หาเอาก็ได้ถ้าพี่ตายเองจะ
110 110 110
งั้นพี่ไล่หาดีกว่าไหมหรือยังไง
ดันเลยดันเลยดันเลย
ไม่ใช่ว่ามันเข้าบ้านเราแล้วเหรอวะ
เพื่อนก็อยู่ข้างบนนะ
เออ นั่นแหละไม่ใช่มันเข้าบ้านเราแล้วเหรอวะพี่คิดว่ามันน่าจะเข้าบ้านแล้วนะ <laughs> กดแข่งก็ทำแล้วหัวแตกได้ อยู่ไหนอะ A มั้งหรือไงวะ A หรือ B วะเล่นด่านนี้มั่งไม่เคย โอเคตายละ
สวย
<laughs> เล่นด่านนี้นี่ไม่เคยแบบ ไม่เคยเรียกตำแหน่งจุดวางให้ถูกเลยโนซองบอมระเบิดเกียน
เฮ้ยพิมพ์แล้วอ่ะพิมพ์แล้วอ่ะ จุดจุดแล้วอ่ะจุดจุดแล้วอ่ะ
จุดแล้วอะ
จุดจุดแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามมาเรื่องนะนั่นดาวเยอะเลยนะนั่นน่ะ
ยศดาวแล้วไงอ่ะเจอปืนบอมไปก็ล่วง
โอ้โหเรียบร้อย
โดนด่าแล้วโดนด่าแล้ว
โดนด่าแล้ว <laughs> เอาแล้วโกงโกง
ลอยลอยลอย
สวยสวยสวย รอ save ในดีกว่า ฟิวเอ้ยติวอย่าเรียกเป็นฟิวเฉยเลยห้องคาเฟ่
ไปข้างล่างข้างล่างข้างล่างหน้าเอหน้าเอหน้าเอ
แป๊บนึงแป๊บนึง หาปืนอื่นเล่นก็ได้นะพี่ว่า ฝั่งตรงข้ามมีสไนเหรอติวมันไปหาเองละไปหาเองละ B B B
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เออพี่มาแล้วพี่มาแล้ว เอก็เข้านะเฮ้ยติวชิบหายพี่มาช่วยแล้ว
สวย
พี่จะให้เองตายไม่ได้เว้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนสวย
ตัวนี้น่าจะสไนนะระวังนะนัดเดียวแตกเลยนะเราก็แย่เหมือนกันนะ
ตัวท้ายตัวท้าย ปัง
ไม่รู้อ่ะ พี่ไม่เห็นด้วยนะพี่ได้ยินเสียงมันเป็นสไนหรือว่าสไนมันตายแล้วอันนี้ไม่มั่นใจนะ ตรงไหน
เฮ้ยอยู่บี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 
แป๊บนึงแป๊บนึงรอเข้าพร้อมกันรอเข้าพร้อมกันได้ปะ
ได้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 
พี่ว่าถอยว่ะ เผลอๆไปเอแล้วล่ะ
น่าจะวิ่งไปยาวอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บหลบก่อนได้ไหม
มันวาร์ปมันวาร์ป
หลบข้าวก่อนได้ปะ วางไปไหน
อยู่ในจุดวางเรียบร้อย
เอ้า
ตัวมันวาร์ปอะตัวมันวาร์ปอะ
เน็ตไม่ดี
โดนด่าว่ะโดนด่าว่ะ
เฮ้ยโอเค
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เดิมเนี่ยอยู่มุมเดิมนะคนละจุดไหมหรืออยู่ใกล้กัน
เนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ในบีเอา
หัวแขก <laughs> อะไรคือ หัวแขกเนี่ยหัวแขก
อะไรคือหัวแขก
หัวแขก
เฮ้ยอยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาว
<laughs> มันคืออะไรหัวแขกวะ เฮ้ยติวชิบหายละยังไม่รอดละยังไม่โดนโอ้อะไรวะเนี่ยมัวแต่ขำ
นี่อะลอยไปดิ
สวย มัวแต่ขำนั่นแหละค่อยๆเล่นไปเฮ้ยซอมบี้เก็บได้นะ
ฝั่งโน้นมีลูกซองด้วยฝั่งโน้นมีลูกซองด้วย
สวยมันต้องอย่างนั้น
คนมันเก่ง
เดี๋ ยวดูไฮไลท์สิเมื่อกี้พี่ยังไม่โดนเลยเว้ย <laughs> มัวแต่ขำเมื่อกี้โอ้ ตายทุเรศชิบหาย
ไปที่เดิมที่เดิมที่เดิม
มันต้องอย่างนั้นติว
เฮ้ยโดนด่าสว่าว่ะ
แล้วดูแล้ว นั่นแหละมัวแต่ขำมัวแต่อ่านข้อความ
มันรู้แล้วมั้งว่าเราอยู่บีอ่ะมันไม่กล้ามาหรอก
เออ อุ้ยติวพี่โดนแล้วไอ้เคบัม
เรียบร้อย
เอ็งตายยัง
ยังยังยัง
เออพี่โดนไอ้เคบัมแล้วแล้วแหละเก็บเสาพี่ไป โชว์พาวให้พี่สิว่าจริงๆแล้วการเล่นลูกซองของติวนี่มันไม่ได้แบบยังไงอะไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครอะเข้าใจปะ แบบตัวละนัดอะเออแบบตัวละนัดอะแป๊บนึงพี่ดูตัวอื่นนะอยู่ เอ้ยอยู่ห้องคาเฟ่ ห้องคาเฟ่สอง เพื่อนเพื่อนกำลังอ้อมนะห้องคาเฟ่นะอยู่ข้างบนอะ นั่นแหละ นั่นแหละเองโชว์ดิว่าเองก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าคนอื่นอะเข้าใจปะ โหสไน
นี่ไง
<laughs> เองสับพอดีอ่ะเออมันเพิ่งเก็บด้วย
โอ้ยมันเพิ่งเก็บตะไนด้วยนะ
เองสับพอดีอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เราไม่ได้มาเกรียนเพื่อให้ชนะเรามาเกรียนเพื่อให้คนหัวเราะ
เอามันเอามัน
เดี๋ยวพี่ขออยู่ตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยระเบิดมาเพียบเลย หน้าบีโดนระเบิดหน้าบีโดนระเบิด
โอเคโอเค หัวจะแตกมาว่านั่งอยู่น่ะ
มันเหมือนมันจะดันบีมาไวอ่ะ
พี่เห็นละ
รอมันเข้าบีแล้วกัน
บีเยอะบีเยอะ
ยิงบอมไม่โดน อยู่ในซอกอ่ะ ซอกบีอ่ะหน้าบีอ่ะ
ไม่ตายว่ะ
สวย สวยงาม
แม่ใจเย็นสิพี่ให้ผมได้มีเวลาใส่กระสุนเหมือนคนอื่นบ้างสิ โดดหน้าฐานหน้าฐานหน้าฐาน เจ็บแล้วล่ะเพื่อนน่าจะยิงนะทนายสวย
ทำไมเหรอ
โอ้เพื่อนนั่นมันของของเรา <laughs> เรียบร้อย
เฮ้ยเพื่อนใช้ปืนอะไรเนี่ย ลายอะไรวะ
เพื่อนใช้ อาร์ค น่าจะมาตั้งแต่ยุคกาลิน่ารู้สึกว่ามันเป็นอาร์คแล้วอาร์คขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
โคตรแล
ใช่ อาร์คนั่นแรงมากเลยนะเอ้าเพื่อนบังทำไมอะชิบหายแล้ว อันโทนี่มันเคยเห็นตาลูกซองควงเลย <laughs> ติว
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว เชี่ยคนจับได้
กลัวที่ไหนอะ
ไม่กลัวที่ไหนนะ
ลอยไป
บาเลตว่ารอบเนี้ยติวแป๊บนึงนะพี่มาอยู่นี่หมดเลยอ๋อเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เอ้าติว
อุ้ย โดนคืน้
โอ ยเชี่ย เอาว่ะไอ้คือบอมแบบยังไงอะไม่มีส่วนนะอ่ะดูที่มันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะเตะนี่อะเรียบร้อย
<laughs> ไปติวไปไหน
ไปแล้วไปไหนก็ได้หลังเอไป
ตรงนี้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  ว่าแล้ว เฮ้ยระวังไอ้เคบอมเอ้ยไม่ใช่ไอ้เคบอมผิดถังเดี๋ยวพี่ถอยถอยถอยเดี๋ยวพี่ยิงก่อนเดี๋ยวพี่ยิงก่อน มาพี่ตายเองจะได้ยิงโอเคป่ะ
ไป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 
ตะเฮ้ยเปลี่ยนดีกว่าตรงนี้ดีกว่า เหมือนมันเข้าทางนี้มากกว่า เฮ้ยข้างบนว่ะ
ข้างบน
อุ้ยโอ้ติว
สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีพกบอมมีพกบอมมีพกบอม
เย้พี่ไม่น่าเลยว่ะ โอเคโอเคโอเค พี่ไม่น่าเลย
ได้ยังได้ยังโอ้โหเก็บเรียบหมดเลย
ได้แล้วได้ โอ้ยิงอย่างก็มาโคเลยอะครับ
เขาเรียกว่าปืนบอม support
เอ้ยเอาว่ะ
เอาไว้ตอดเลือด
เอ้ยตายเลย
ให้ซองเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอ้นั่นก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวโดนถังเดี๋ยวโดนถังถอย เฮ้ยมาหลังเองนะตามมา ติวได้ปะ
แม่คิวเป็นไงล่ะ
มันต้องอย่างนั้น เขาเรียกว่าแผนซ้อนแผนเว้ย
ไหนเอาซองมาเล่นหน่อย
เขาเรียกว่าแผนซ้อนแผนเว้ย เออกลัวสไลด์ทีมเรา เอ๊ะ เดี๋ยวนะคนละคนคนแข่งไม่ใช่เหรอเอา
เฮ้ยมันฆ่าตัวตาย
ไม่ใช่ ใครบอก กวนตีนนะกวนตีนละ
มันอยู่บนบ้านอ่ะ
อะไรติว
เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บแล้วล่ะเอ็งหยอดพกบอมไปทีละนัดก็พอแล้วมั้ง ไม่เป็นไร
เฮ้ยโหมันเหลือนัดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนเรายิงโดนอยู่แล้วมั้งเนี่ยสับไวขนาดนั้นดูดิ เอ้า
เรียบร้อยเฮ้ยโด
โอ้ สับโคตรไวนึกว่าน่าจะได้โดนแน่ๆล่ะ
นด่าโอ้ยโดนด่าโอ้ยเจ็บจุง
ลูก เฮ้ยเกียร์ยังกาก
โดนด่าเจ็บจุง
ปล่อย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 ให้มันเข้าไปเลยงั้นอ่ะปล่อยเลยปล่อยเลย ลูกอีเอ๋
รอมันเข้ามาได้ลอยบอกเลย
เออ คนละนัด ไอพี่ดูอีกทางหนึ่งไหม
เฮ้ยมา
อ้าวแป๊บนึงนะ
มันปาระเบิดมาระเบิดมันด้านเหรอ
เฮ้ยมาแล้ว
ลอยลอยลอย
สวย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 ได้อยู่ได้อยู่ เออค่อยๆค่อยๆ
มี พกบอมมีพกบอมเฮ้ยกลางกลางกลาง ลอยลอย
โอ้ดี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  ติว
เฮ้ยเฮ้ยในเอในเอ
คาเฟ่คาเฟ่ มันกลับมาแล้วล่ะ
อยู่ตรงเคาน์เตอร์เลย
นี่ไงนี่ไงหัวไปดิลุยเอ๋อบอก
สวย
พี่จะตายแล้วนะเลือดเหลือ22
เหลือ70ตัวท้ายน่าจะอยู่บนบ้านมั้งเอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย เสร็จ เบะเรียบร้อย ลูกอีเอ๋ เจ้าลูกอีเอ๋
เฮ้ยฝั่งเราก็มีซองมาว่ะ
ใครเล่นต่อวะเออไม่ได้อย่างงี้เพื่อนไม่ได้อย่างงี้ติวอยู่ที่เดิมมาได้นะหรือให้พี่เปลี่ยนที่เปล่า
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เดี๋ยวผมหามุมเอ้ยไม่มีใครดูกลาง
เฮ้ยหลังเอมาหลังเอมา
เดี๋ยวดูกลางไว้เดี๋ยวดูกลางไว้ให้
มันจะลงปะวะพี่ปาระเบิดตรงเนี้ยมันมีจุดหนึ่งใครเคยบอกพี่ไม่รู้เลยว่ามันปาแล้วมันจะลงหลังเอเอ้ยลงจริงเหรอวะนะ ปามาแต่ละครั้งนี่ยังไม่รู้เลย ดูไว้นะเดี๋ยวพี่ไอ้นั่นฮะ
ตอนนี้รอดูกลางอยู่ดูกลางอยู่ โอ้ยอยู่ในกลางอยู่ในกลางออกแล้ว
เฮ้ย
สวย สวย
เฮ้ยเอ้าโอ้
บอมยังไม่ได้ยิงเลย
กำลัง นั่นแหละพี่กำลังจะกดเลย <laughs> เอาออกไปหมดเลย
โอ้โหกระโดดยิงหัว
เฮ้ย บังอาจมากนะที่มาทำให้พวกเราไม่ได้เกียนดีๆแบบในวินที่แล้วอ่ะ
ต้องดันแล้วมั้งจังหวะเนี้ย
เมื่อกี้ถ้าฉันเล่น ปืนลูกซองเนี่ย พวกนายเนี่ยก็คงจะไม่ได้กินพวกฉันแน่ๆล่ะ
สองคู่ว่ะเอาว่ะ <laughs>
ใครมี
มันไปบีหมดเลยเนี่ยโอ้ยหลัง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 
เอาไปกินเอาไปกินนี่
เกือบตาย
เอาไปกินเอาไปกินน้ำมันเบียร์ อ่านมาในทางทำให้ฉันหัวร้อน
น่าจะอยู่หลุมมาหลุมหลุมหลุม
ฉันน่ะก็แค่ติดเล่นเฉยๆนะโอ้โหระเบิดโอ้ยขอโทษขอโทษ บอกแล้วว่าฉันน่ะแค่ติดเล่นเฉยๆแต่เมื่อกี้
สุดยอด ฝั่งนู้นออกหมดเลยว่ะ
มันเกรียนจนออกเลยอ่ะเหลือรามเกียรติ์เพิ่งเข้ามานี่มา ทันไหมทันไหมเฮ้ยระวังนะระวังนะโอ้ยสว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 ย
รามเกียรติ์ยังไม่รู้รามเกียรติ์ยังไม่รู้
มาเหมือนเดิมตามสเต็ปพี่แตกเองยิงเลย ไม่ได้ยิงแล้วมั้งเนี่ย
จะโดนไหมอีกเรื่องหนึ่ง
เออ อะติวไปสิ เดี๋ยวพี่ตาม support แทนบ้าง ระวังข้างๆนะ ไม่มีไกลไกลไกลตอนนี้พี่ขอไกลๆอุ้ยโอ้
โดนว่าโอ้ไม่โดน
จะถึงอยู่แล้วโอ้
นิดเดียวเองน่าจะสูงอีกหน่อย
พี่ว่าไกลๆอ่ะ AK บอมมันเล่นยากอ่ะมันต้องเล่นบ่อยๆจริงๆไหม
ใช่ใช่ใช่
ดูสิเนี่ยมีคนเข้ามา <laughs> ดีแล้วแหละที่ไม่เข้ามา
โอ้ยโดนด่าโดนด่าเจ็บจุง
พวกลุงมา <laughs> พวกลุงหมาด่าแสบมากเลย อย่าเตะนะโดนเตะสองห้องแล้วเอาหัวมัน
อย่าเตะนะโดนเตะสองห้องละอ่ะจัดให้อีกหนึ่งห้อง
เอา <laughs> เอาไปกิน นี่เกียนจะเตะคนออกจากห้องเลยเหรอ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm